เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่หนึ่งนะครับผม ผมมีเรื่องใหญ่มากที่จะมาแบบบอกทุกคนนะครับผม เรื่องใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ <coughs> สวัสดีครับทุกคน เอ้ย ไม่ได้ตัดแล้วนะฮะ นี่ยัง ยังไม่ได้ตัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวสัก เก้าร้อย เก้าร้อยไหม จะเริ่มแล้ว โอเคทุกคน คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ก็คือว่า คอลเลกชันล่าสุดอะครับ ที่ ที่เพิ่งขายไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมครับ เออ คือ คือมันเกิดปัญหานิดหน่อยครับทุกคน ไม่นิด ปัญหาใหญ่เลย คือว่า เอ่อ ตอนที่ทุกคนสั่งเข้ามาครับ มัน มัน คือมันจะมีปัญหาอยู่สองลาย จะมีลายแรกคือลาย ลายที่ผมใส่ อ่า ที่มันเป็นลายหัวใจสีดำอะครับ ที่เป็นสีดำแล้วเป็นหัวใจสีแดง กับลายที่เป็น ลาย Pemmo Classic ที่เป็นเสื้อสีเขียวมิ้นท์แล้วตรง ตรงนี้จะเป็นสีม่วงอะครับ คือมันมีปัญหาสองอันนี้เพราะว่า เอ่อ คือเหมือนทุกคนอะมาซื้อสอง สองลายเนี้ยกันเร็วมากๆ จนแบบว่า ระบบมัน มันไม่ตัดออเดอร์ออกอะครับ แบบว่า ระบบมันไม่ตัดออเดอร์ออก แล้วคือสม อ่า คือทุกคนเวลาจ่ายเงินนะครับ คือทุกคนต้องมา อ่า submit ใบเสร็จที่แบบว่าทุกคนจ่ายมาครับ แต่ว่าเหมือนพอ แฟนคลับยังไม่ได้ อ่า เอ่อ พอทุกคนยังไม่ได้ อ่า submit ใบเสร็จอะครับ ยอดมันก็ ยังคาอยู่อย่างนั้น ทำให้ทุกคนยังสามารถกด กดสองสีนั้นได้อีกเรื่อยๆ จนกลายเป็นตอนนี้ผมก็ งงว่า ทำไมมัน คือคือคือเมื่อวานนะครับผมอะไปจัดออเดอร์ครับแล้วแบบว่าคือสีเขียวมิ้นท์อะกับสีดำอ่าสีเขียวมิ้นท์ลายลายนี้นะครับกับสีดำลายหัวใจคือมันจะหมดแล้วแต่ว่าอ่าออเดอร์ที่มันเข้ามาไอออเดอร์ที่มันมีอยู่นะตอนเนี้ยมันยังเหลืออีกเยอะมากๆจนทำให้ผมแบบว่างงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ย้อนกลับมาดูในเว็บอะครับคือคือเว็บมันรวนไปหมดเลยแล้วทำให้ทุกคนแบบว่ายังสามารถกดสีเขียวมิ้นท์กับสีดำได้อยู่แต่จริงๆคือมันมันควรตัดโซเอาไปแล้วแต่ว่ามันมันไม่ได้ตัดครับทุกคนตอนนี้อ่าผมก็คือเดี๋ยวจะมีอ่าเอ่อเรียกว่าไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เมื่อวานผมจัดไปแต่ผมไม่ได้จัดตามแบบอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆคือผมไม่ได้จัดตามผมไม่ได้จัดตามเรียกว่าไงผมไม่ได้จัดตามว่าแบบเออคนนี้สั่งก่อนได้มาแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าผมอยากเคลียร์อันที่มันไม่มีกิฟต์ก่อนเพราะว่ากิฟต์กล่องกล่องกิฟต์อะครับมันยังไม่มาส่งคือกล่องกิฟต์เพิ่งมาส่งวันนี้เลยผมเลยอยากเคลียร์เอ่อออเดอร์ที่มันคนไม่ได้สั่งกิฟต์ไปก่อนนะครับโอ้ยผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะเห็นไหมก็คือเอ่อเอาเป็นว่าผมจะแก้ปัญหาด้วยการใช่ครับคำสั่งซื้อกันผมจะแก้ปัญหาด้วยการอ่าสมมุติว่าคุณสั่งสีเขียวมิ้นท์สีขาวสีดำใช่ไหมครับผมจะส่งสีขาวสีดำให้ก่อนแล้วสีเขียวมิ้นท์อะกับสีเขียวมิ้นท์ลายนี้กับสีดำลายหัวใจผมจะส่งให้ทีหลังพอเข้าใจไหมครับแล้วเดี๋ยวค่าส่งค่าส่งหลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจัดการเองเพราะว่าคืนนี้มันเป็นความผิดพลาดระหว่างผมกับเว็บด้วยครับแบบว่ามันคือทุกคนมันเยอะมากจริงๆแบบโอ้โหแบบ <laughs> ผมต้องกลับมานั่งเรียกว่าไงแบบต้องมานั่งดูทีละออเดอร์อีกครั้งหนึ่งเลยครับผมผมก็เลยผมว่ามันปวดหัวมากจริงๆแต่ว่าจะพยายามนะครับคือตอนแรกอยากให้ทุกคนได้ของแบบเร็วๆจริงๆนะครับแต่ว่ามันคือไออย่างอย่างที่ผมบอกทุกคนไปตอนแรกคือเราไม่เคยขายแบบเว็บอะเนาะแล้วมันแบบเราก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นยังไงเลยแล้วคือประเด็นคือแบบมันยอดไม่ตัดอะครับทุกคนมันก็เลยสามารถสั่งได้เรื่อยๆโอเคแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ภายในเดือนธันวาแต่ว่าพยายามจะเรียกว่าไงนะพยายามจะพยายามจะส่งให้ทันภายในภายในก่อนแฟนเดย์นะครับผมจะพยายามแบบเพราะว่าอ่าลายหัวใจนี่ต่ำๆต้องมาต้องสั่งสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับกว่าจะได้แล้วต้องเอาไปให้โรงงานผ้าอีกก็น่าจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับ ผมขอโทษจริงๆนะผมไม่ตั้งใจอ่ะ <laughs> ขอโทษจริงๆครั้งนี้ผิดพลาดจริงๆครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆคือผมก็เริ่มงงว่าแบบทำไม เงินมันเข้ามาแล้ว ทำไมยอดมันไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็สงสัยมากตั้งแต่แบบผมอยู่เกาหลีละผมก็แบบเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆโอ้ คือน้องปิงเคลียร์ออเดอร์ที่มีการสั่งสั่งแต่เสื้อก่อนใช่ไหมเนื่องจากกล่องกิฟต์เพิ่งมาเข้าใจใช่ครับผมคือผมอยากให้ทุกคนได้ของเร็วๆครับผมเลยแบบว่าไปส่งอันที่มันอันที่ไม่มีกิฟต์ก่อนคือถ้ากิฟต์คือถ้ากล่องกิฟต์มาตั้งแต่แรกคือผมก็จะส่งพร้อมกันแต่ว่า อันนี้คือผมเคลียร์อันที่คนแบบว่าบางคนไม่ได้สั่งอ่ากิฟต์เข้ามาครับ เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบได้ของเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอ่อ ผมอยากถามทุกคนอีกทีหนึ่งคือผมอยากถามจริงๆว่าเว็บมันแบบว่าใช้ง่ายสำหรับทุกคนไหมครับ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าอ่าก่อนที่ผมจะทำเว็บครับผมแบบว่าไป เรียกว่าไงอะไปหาเว็บเยอะมากๆที่แบบว่า อ่า ทำอ่าหาเว็บที่แบบว่าทุกคนแบบจะสามารถใช้งานได้ง่ายที่สุดจริงๆอะครับผมเลยอยากทุกคนว่าเว็บนี้มันแบบว่าโอเคหรือเปล่านี่ผมอยากรู้จริงๆทุกคนสามารถ feedback ผมได้เลยนะครับ ใครเข้าเว็บไม่ได้ไหมฮะ คือเขา คือคือเข้าเว็บไม่ได้เพราะอะไรเหรอครับ มัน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 ขึ้นว่าอะไรเหรอครับ คือทุกคนคือผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะว่าตอนแรกที่แบบว่ามันมัน มันออเดอร์มันจะเป็นติดลบอะครับ คือตั้งแต่ติดลบตรงนั้นไปอะคือมันเป็นแบบออเดอร์ที่มันเกินมาแต่ว่ามันยังให้แบบเรากดไปได้เรื่อยๆต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ระบบเช้าตอนแรกตอนหลังสั่งได้ง่าย I bought Pemmo uh, waiting for it to arrive. Okay. Thank you so much. คือรอบนี้ผมไม่ได้ทำแบบ pre-order นะครับผมผม ผมมียอดอ่าเรียกว่าไงอะ ผมมี quantity ที่มันจำกัดอยู่แล้วนะครับหมายว่าถ้ามันหมดก็หมดแต่มันดันมีสองลายที่มันคนสั่งเร็วมากๆอะครับ ก็คือเขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์ลายลายนี้ครับกับสีดำที่เป็นลายหัวใจ ยังกลัวว่าปิงจะมีของส่งไหมเพราะติดลบใช่คือตอนเนี้ยผมยังต้องรีบ pre-order เพิ่ม ให้สำหรับ คนที่สั่งเพิ่มเข้ามาเพราะว่ามันเป็น มันเป็นแบบหลายร้อยตัวอยู่ครับ อ่า คือวันนี้ผมเพิ่งไปส่งมาประมาณแปดถุงใหญ่ ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่ออเดอร์ครับแต่ว่าคือเดี๋ยว ผมว่า พรุ่งนี้อาจจะมีคนที่ได้ของแล้วนะครับคือ อ่ะ คือถ้าใครได้ของแล้วก็แบบมารีวิวได้นะครับแบบว่าเป็นยังไงบ้างครั้งนี้ ชอบไหมไม่ชอบอะไรยังไงก็บอกได้เลยนะครับ แล้วพี่สั่งทั้งเขียวมิ้นท์ดำหัวใจ และกิฟต์เสียดายเลยได้หลังๆเลยโอ้ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ ขอโทษนะครับ ผมจะรีบ เดี๋ยวผมจะรีบมา ให้เร็วที่สุดนะครับ อยากให้มีจ่ายบัตรผ่านอยากให้มีจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ครับเดี๋ยวในอนาคตจะแบบ เอาไปพิจารณานะครับ อ่า มีสั่งกิฟทุกออเดอร์ขอบคุณมากครับ เอ่อ ออเดอร์ที่มีกิฟจะยังไม่ได้ส่งใช่ไหมครับไม่ครับผมอ่าใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยว จะแพ็ค ในหนึ่งถึงสองวันนี้เลยครับเพราะว่าวันนี้กล่องกิฟมาส่งแล้ว โอเค อ่า เออคนที่สั่งกิฟต์ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเดี๋ยวผมส่งให้เลยแน่นอน แต่ว่าคนที่สั่งสีเขียวมิ้นท์ลายนี้กับสีดำ ลายหัวใจ จะมีคนที่ได้ก่อน แล้วก็จะยังมีคนที่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะได้แน่นอนภายในเดือนหน้านะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะ ถ้ามันได้จริงผมจะพยายามมาให้ได้ก่อนแฟนเดย์นะครับ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อ่า ตอนนี้นะครับก็คือยังมีเหลืออยู่นะ เออยังยังยังมีอยู่นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ มี อ่า สีขาวลายนี้ สีดำ เสื้อเชิ้ต กิฟเหลือ กิฟเหลือนิดเดียวนะครับผม อ่า เสื้อเชิ้ตเหลือสีฟ้า สี สี อ่า สีเป็น อ่า ที่ผมใส่ลง ไอ จี ครับ แล้วก็มีสีแดง แล้วก็มีเสื้อยืดเหลืออยู่ ประมาณนึงนะครับผมก็ ยังไงก็ สั่งได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังชิปปิ้งเลยนะครับ จะได้ได้เร็วๆ นะครับผม <coughs> ยังไง อ่า โอเค นะครับ ส่วนใครที่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะหลัง โอเค อย่างที่ผมบอกไปว่า คือถ้าสมมติว่าใครได้ภายในแบบหนึ่งถึงสองวันนี้ เพราะว่าจะมีที่ผมส่งไปก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมเอามาแบบว่ารีวิวลง อ่าแบบ อ่า TikTok ไอ จี อะไรอย่างงี้ก็รีวิวได้เลยนะครับผม ว่าเป็นยังไงผมจะได้ไปอ่าน feedback นะครับ แต่รอบนี้มันจะเป็นปักแบบนี้นะทุกคน มันจะเป็นแบบ ยังไง นี่ จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม จะนูนๆนะครับทุกคน โอ้เสียค่าส่งเพิ่มไม่เป็นไรเลย คือผมแบบอยากให้ทุกคนได้ของก่อนเร็วๆ แล้วเดี๋ยว คือผมจะทำการแบบว่า แยกออเดอร์ แยกออเดอร์ แยกออเดอร์อะไร แยกออเดอร์ที่ทุกคนสั่งเข้ามาครับ แล้ว อ่า ผมจะ ใครที่เหลือค่าส่งสีเขียวมิ้นท์หรือสีดำอะครับ ผมจะติ๊กทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวผมจะมาส่งให้ทีหลัง ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะ คุณทุกคนจริงๆไหมทุกคนเวลาทุกคน inbox เข้ามาคือเราไม่มีแอดมินนะทุกคน เราไม่มีแอดมินเราตอบเองนะทุกคน มีพี่สาวกับมีพี่สาวปิงกับปิงตอบกันเอง เราไม่มีทุกคนชอบพิมพ์มาแอดมินคะแบบเออทำไมคำสั่งซื้อมันไม่สำเร็จคะอะไรเงี้ย ผมตอบเองนะทุกคน บางทีผมพิมพ์คะให้ทุกคนเลยแบบเออแบบไม่ต้องอย่างนี้นะคะอะไรเงี้ย ผมจะถูกตัดแล้วมีตอนนี้เพื่อนะ คือตอนแรกครับผมอะวางแผนว่าผมจะใช้เว็บยาวๆเลย เพราะผมรู้สึกว่าแบบมันดูแบบ formal ดีแล้วก็ มันดูแบบว่า น่าจะผมว่าในความคิดผมผมว่ามันเข้าถึงง่ายนะครับ โอเค โอเคสุดท้ายนี้ก็ ขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ ความ ล่าช้าในครั้งนี้นะครับ ก็จะพยายามทำให้ เร็วได้ถึงที่สุดนะครับผม ใช่ครับผมส่งให้เปียโนครับ เพื่อนผมเอง จะพยายามแก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากได้ ตัวไหนหรือสีไหนเพิ่มหรืออยากได้เสื้อเชิ้ตหรืออยากได้กิฟต์นะครับผมก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pemmo official ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับผม สามารถเข้าไปสั่งกันได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะชิปปิ้งเพราะว่าถ้าทุกคนสั่งมาอีกตอนนี้ผมจะได้แบบว่าไปชิปปิ้งทีเดียวเลยนะครับ ทุกคนจะได้แบบจุใจ เสื้อเชิ้ตก็น่ารักมากนะครับสีฟ้าสี อีกอันนึงคือผมรู้มันจะคือสีอะไรเหมือนกันแต่มันคือสีที่ผมใส่ลงไอจีแต่มันจะอ่อนกว่าสีฟ้านิดนึงมันจะเป็นเหมือนแบบน้ำ เทาเทาเทานิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เทาขนาดนั้นน้ำเงินผสมเทาครับ แล้วก็มีสีแดงผมว่าสีแดงน่ารักมากสีแดงเป็นกระดุมสีแดงด้วยนะครับทุกคน คือผมคือ แต่อืมโอเค ใช่สามารถเข้าไปสั่งได้นะครับทุกคนคือผมจะบอกว่าคือเสื้อเสื้อเชิ้ตนี่ผ้าผ้านิ่มมากนะทุกคนมันไม่ร้อนเลยนะแบบ มันใส่สบายมากแบบ สุดๆอะจริงๆผมใส่ที่ เกาหลีก็คือแบบสบายมาก ใช่คือทุกคนรู้ไหมว่าครั้งเนี้ยอ่า พอยของผมในการทำเสื้อเชิ้ตอะ คือผมอะอยากให้แบบว่า สมมุติว่า แฟนคลับไปทำงานใช่ไหมแบบว่าบางคนทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานอะไรก็ตามแบบว่า คือผมอะครั้งนี้ผมจะทำเป็นแบบเรียบๆมันจะได้ดูแบบว่า formal อ่าคุณจะใส่ไปทำงานคุณจะใส่ไป เที่ยวคุณจะใส่ไป whatever อะอะไรก็ได้ครับแบบว่า ผมก็เลย ทำเชิ้ตนี้ออกมาที่ให้ทุกคนใส่ได้ง่ายคือสองสีที่ผมทำมาตอนแรกเป็นสีฟ้ากับสีอ่ะสีเทาแล้วกันนะครับทุกคน สีเทากับสีฟ้าแบบว่ามันเป็นสีที่แบบว่าใส่ง่ายนะครับผมแต่ว่าที่ผมทำสีแดงขึ้นมาเพราะว่าผมมาเห็นมันเป็นช่วงใกล้ช่วงคริสต์มาสกับ New Year นะครับผม ผมก็เลยทำสีแดงขึ้นมาเป็นแบบ special นะครับ อันนี้คือ point ในการทำครั้งนี้เลยแล้วก็ ครั้งนี้ที่อ่าผมผม ทำเป็นปักนะครับสำหรับลายเสื้อลายเสื้อยืดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้าง มันจะเป็นแบบว่าเรียบๆแต่เป็นปักหน่อย ปักมันก็จะมีความ texture นูนๆ แบบนี้ ผมว่าน่ารักมากเลยนะจริงๆ คือปักนี่คือแบบ แน่นแบบแน่นตึบอะทุกคน ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะแบบรอได้ของจริงๆก็ได้นะครับ ผมขอถามอีกคำนึงแบบว่าทุกคนแบบว่าอยากชอบชอบชอบแบบว่าชอบไซส์ชอบไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กมากกว่าครับ แบบว่าเสียงส่วนใหญ่ครับ คือครั้งนี้ครับผมแบบว่าทำไซส์เล็กลงมันจะเป็น S สามแปด S สามแปด M สี่สอง L สี่หก เอ็กซ์ แอล ห้าสิบ อืมก็แบบหลากหลายเนาะ oversize ชอบเล็กค่ะชอบใหญ่ค่ะ เพราะเหมือนผมไปอ่านมาใน feedback อะครับใน ใน X อะครับแบบว่าคน อยากได้เสื้อเชิ้ตไซส์ใหญ่ อืม โอเคได้ครับ โอเค ได้เลยครับ ก็ ได้เลยครับ ปิงทำกระเป๋าอีกเมื่อไหร่โอ้ ทำแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอเคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับ คือเสื้อเชิ้ตที่มีแค่สองไซส์เพราะว่าผมมากลัวแบบผมไม่เคยทำแล้วผมกลัว แบบว่า ผมกลัวแบบว่าอ่าทุกคนจะชอบไหมหรือไม่ชอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือนทุกคนน่าจะชอบไซส์ใหญ่มากกว่าแต่แบบผมแบบ ทำไซส์เล็กไปหน่อยหรือเปล่าครับ โอเค เดี๋ยว โอเคผมก็มานี้ วันนี้ผมมาชี้แจงประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มีแผนทำฮูดไหมมีมีครับอนาคตเดี๋ยวมีทำแน่นอนครับ โอเควันนี้ผมก็มาชี้แจงประมาณนี้นะครับแล้วก็ ฝากทุกคน แชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้อ่าเรียกว่าไงเข้ามาในทันในไลฟ์นี้เขาจะได้อ่า ทราบถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของ ของ Pemmo ของผมนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครอยากได้อ่าสีไหน ไซส์ไหนเพิ่มใน Pemmo Collection นี้นะครับสามารถไปสั่งได้ ดับเบิลยู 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 ดอท Pemmo ดอท ออฟฟิเชียล ดอท คอม นะครับผม โอเควันนี้ผม ก็มาชี้แจงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนแล้วก็ขอโทษใน ข้อผิดพลาดในครั้งครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคน ขอโทษจริงๆครับเดี๋ยววันนี้ผม ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ